เนี่ยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อเป็นการอนุรักษ์ อาหารพื้นเมืองที่มีมาแต่ดั้งเดิมให้คงอยู่ สังสรรค์กันระหว่าง พี่น้องสื่อมวลชนผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่และคนกันเองของ วงการนักข่าวนะฮะที่ ส่วนใหญ่ก็นิยม รับประทานอาหารพื้นเมืองอยู่แล้วนะฮะ ต่อมาเนี่ยด้วยความด้วยความที่รูปแบบการจัดงานที่มีความสนุกสนานคึกคักนะฮะ เกิด เป็นการสร้างความรักความสามัคคีระหว่างกันนะฮะการจัดงานครั้งต่อๆมาเนี่ยก็เริ่มมี ภาคส่วนต่างๆทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชน ห้างร้านแหล่งข่าวต่างๆรวมไปถึงประชาชนต่างๆเนี่ยฮะก็ ให้ความสนใจติดต่อเข้ามาร่วมกิจกรรมมากขึ้นเรื่อยๆกลุ่มก็เลยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสปอนเซอร์หลักในการจัดงานร่วมกับชมรมของเรานะฮะ ผมก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้รับความสนุกสนาน ความประทับใจจากงานนี้นะฮะและก็ขอเชิญชวน วันที่ หก เมษายนนะครับช่วงแมลงสามโมงปลายสี่โมงปลายเป็นต้นไปนะครับปะกันหน้าห้างเซ็นทรัลเฟสแห่งนี้นะครับร้านน้ำพุตรงหน้านะครับ
ลีลาลาบลีลาลาบเวียนนะครับ รางวัลชนะเลิศเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมเหรียญทองคำ รางวัลชมเชยมีสามรางวัลรางวัลละห้าร้อยบาทพร้อมเกียรติบัตร
กินลาบได้ลาบนะครับมหกรรมการแข่งขันลาบเหนือต้นตำรับในครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบแปดเนาะ ที่ได้จัดขึ้นนะครับได้รับความร่วมมือจาก ชมรม สื่อมวลชนเชียงใหม่นะครับผลิตภัณฑ์นิยมไทยนะครับแล้วก็ห้างเซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับนิยมไทยภูมิใจนะครับภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานวัฒนธรรมอาหารล้านนาอันเป็นเอกลักษณ์ของเราอย่างยาวนานนะครับ
เสียบเนตรค่ะ และเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัทนิยมไทยเสียบป้ายเจ้า ค่ะและเชิญอันนี้คือสัญลักษณ์การเปิดงานแถลงข่าวและมหกรรมลาบเมืองอย่างเป็นทางการนะเจ้าเมษาที่จะถึงนี้นะเจ้า
เราแล้วเนี่ยเปิ้ลยังจะได้หัน วิธีการกินนะฮะ วัฒนธรรม อาหารการกินของบ้านเฮานะเขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยมันเป็นครัวโลกเนาะกับข้าวกับป่าเนี่ยมันล้ำลำเห็นว่าไอ ชาวต่างชาติเนี่ยเปิ้ลมาใช้ชีวิตที่แบบเปิ้ลว่าลองสเตย์เนาะมาอยู่ติดอกติดใจในอาหารการกินบ้านเฮานะฮะ คือ ไอของกินโดยเฉพาะของกินเมืองเนี่ยรสชาติมันเผ็ดร้อนตามฝั่งยุโรปตามฝั่งเมืองหนาวเมืองอย่างมันบอกหนี อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างไปตะกี้ต้มยำกุ้งเนี่ยมันก็ดังมาหลายปีแล้วเนาะ
เป็นตัวที่บอกเราจะแน่นอนเป็นตัวที่บอกเราจะแน่นอนนะเจ้า เราจะอู้จ๋าเพื่อเปยกันถึงเรื่องราวของ
ถ้าใครสมัครแล้วก็เงินสมัครห้าร้อยบาทนี่ก็แข่งได้ทุกประเภทนะฮะ
สี่ประเภทด้วยกันนะเจ้า
ประเภทอ่า
ลาบรสชาติลาบเอียดเอียดลาบโบราณลาบกับลาบเนาะแล้วก็ลาบมหานิยม ได้ถึงสี่ประเภทเลยนะเจ้าหรือท่านจะแข่งประเภทเดียวก็ได้นะเจ้าอันนี้ก็กันนะเจ้าอันนี้นะเจ้าประเดี๋ยวสักครู่เราจะมีการสับลาบแล้วก็ยำจิ้นลาบโดยแชมป์นะเจ้าเพื่อที่จะให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้จิ้มกันนะเจ้าช่วงนี้กราบขอบพระคุณเจ้านักสำหรับทีมลาบแชมป์ทีมลาบกวาดดำนะเจ้าเจ๊เล็กนะเจ้าก็ของร้านอาหารลาบทุกอย่างนะเจ้าแล้วก็คุณวสันต์นะเจ้าซึ่งเป็นประธานดำเนินการจัดการแข่งขันและสุดท้ายท้ายสุดก็คือทางท่านประธานชมรมนะเจ้าผู้สื่อข่าวจังหวัดเชียงใหม่ช่วง